สวัสดีค่ะ วันนี้ Top Five ซุปตาร์มากับหัวข้อคู่จิ้นฟินเวอร์ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าที่มันผ่านมาเราก็พอมีแวะเวียนไปบ้าง แต่ว่าเป็นแค่น้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆแต่ว่า อี พี นี้ค่ะ เอาใจสำหรับสายจิ้นสายวายหรือว่าไม่วายจะเป็นทั้งคู่วายและคู่พระเอกนางเอกจะมีคู่ไหนกันบ้างต้องรอติดตามชมเลยค่ะ แล้วต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละคู่เนี่ยเป็นระดับเบอร์ top ๆทั้งนั้นค่ะ ไม่มีใครไม่รู้จักพวกเขาอย่างแน่นอน เพราะว่าทั้งผลงานและชื่อเสียงพวกเขาเนี่ยดังกระฉ่อนไปต่างประเทศด้วยก็มีเหมือนกันค่ะ และบางคู่เนี่ยยังมีความแบบจิ้นจนกลายเป็นคู่จริงก็มีค่ะ และเอาเป็นว่าคู่จิ้นฟินเวอร์จะมีคู่ไหนกันบ้างนั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะมาเริ่มกันที่คู่ซุปตาร์คู่แรกค่ะนั่นก็คือคู่ไปร์ทวินนั่นเอง เปิดกันด้วยคู่ที่ฮอตประหลอดแตกอย่างคู่จิ้นแห่งบ้าน จี เอ็ม เอ็ม แกมมี่ค่ะ อย่างคู่ไปร์ทวินนั่นเอง บอกเลยว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักพวกเขาอย่างแน่นอน เพราะกระแสแรงมากๆ โดยเฉพาะซีรีส์เรื่องแรกของทั้งคู่ค่ะ คือเรื่องเพราะเราคู่กัน บอกเลยว่าใครหลายคนที่ได้รู้จักพวกเขาเนี่ยก็ต้องรู้จักเรื่องนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยทำให้กระแสจิ้นเนี่ยโด่งดังมากๆ และไม่ได้ดังแค่ในประเทศเท่านั้น ยังดังออกไปต่างประเทศด้วยค่ะ และยังจิ้นจนถึงทุกวันนี้และต้องบอกเลยว่าเวลาเจอตัวจริงเนี่ยทั้งคู่ออร่าจับมากๆค่ะ เหมาะสมแล้วค่ะคำว่าซุปตาคู่จิ้นค่ะ มาต่อกันที่คู่จิ้นซุปตาคู่ที่สองค่ะ นั่นก็คือซีและนุนิวนั่นเองค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นหน้าใหม่แต่กระแสแรงดีไม่มีตกค่ะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักไอ้เต้าพี่ซีพฤกษ์แล้วก็น้องนุนิวเป็นอย่างแน่นอน เพราะว่าพวกเขาเนี่ยฮอตเอามากๆเลย ไม่ใช่แค่แฟนคลับจะเยอะมากๆแล้วค่ะ แต่งานทั้งคู่เนี่ยเยอะมากแม่ บอกเลยว่าปีนี้เนี่ยอีเวนต์เขาทั้งคู่ก็ฟาดไปจุกๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าพี่ซีกับน้องนุนิวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ฟินเวอร์สุดๆไปเลยค่ะไม่รอช้าค่ะ มาต่อกันที่คู่จิ้นซุปตาคู่ที่สามนั่นก็คือใบเฟิร์นและนายณภัทรนั่นเอง คู่จิ้นหยุดโลกค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนค่ะเชียร์สุดใจอยากให้เป็นคู่จริงกันเสียที เพราะเคมีเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยแหมมันช่างฟินเหลือเกินค่ะ มันดีต่อใจคนก็อดคิดไม่ได้ว่าเป็นแค่คู่จิ้นจริงหรือเปล่านะ และที่สำคัญเนี่ยแม่หมูค่ะออกตัวแรงมาก ถึงขั้นบอกให้ไอ้เต้านายเนี่ยไปจีบเลย เพราะแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้มากๆค่ะมาต่อกันที่คู่ซุปตาคู่ที่สี่ค่ะ นั่นก็คือคู่ของมุกและเข้มนั่นเองค่ะ คู่นี้เป็นคู่จิ้นของฝั่งวิกหมอชิตที่ใครหลายคนก็เชียร์และลุ้นกันตัวโก่งว่าอยากให้เลื่อนสถานะกันสักทีจากคู่จิ้นเป็นคู่จริง แต่แล้วฝันก็ต้องดับสลายค่ะ เมื่อสาวมุกออกมาพูดเองเลยว่าเข้มเนี่ยคือเพื่อนและเพื่อนเท่านั้นค่ะ แต่ก็ไม่วายค่ะ ยังไงก็ทำอะไรกับบรรดาแฟนคลับไปได้ เพราะพวกเขาเนี่ยยังคงจิ้นกันต่อไปพายเรือกันต่อไปค่ะ และด้วยเคมีต่างๆเนี่ยจึงทำให้กระแสคู่จิ้นของพวกเขาเนี่ยยังคงมีกระแสอยู่จนทุกวันนี้ค่ะ สำหรับคู่จิ้นซุปตาคู่สุดท้ายค่ะนั่นก็คือคู่ของหนุ่มโป๊ปและก็สาวเบลล่าลานีนั่นเองคู่สุดท้ายนี้ค่ะเป็นคู่จิ้นฟินเวอร์ของฝั่งพระรามสี่ค่ะที่ไม่ว่าจะไม่ได้ร่วมงานกันนานแค่ไหนแล้วแต่แฟนๆยังคงจิ้นกันอย่างต่อเนื่องดับไฟจิ้นไม่ลงเลยค่ะเพราะเคมีและโมเมนต์ต่างๆมันชวนฝันนะแม่แล้วแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้จิ้นได้ยังไงอะเนาะ และนี่คือห้าอันดับคู่จิ้นฟินเวอร์ที่เราคัดมาให้ในวันนี้ค่ะแล้ววันนี้เรายังมีความคิดเห็นจากเหล่าซุปตาด้วยค่ะว่าเขาเนี่ยจะเลือกให้คู่ไหนเป็นคู่ที่จิ้นฟินเวอร์สำหรับเขากันไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะพี่คะคู่จิ้นฟินเวอร์หนึ่งไบร์ทวินสองซีนุนิวสามใบเฟิร์นนายสี่มุกเข้มห้าเบลล่าโป๊ปค่ะ
อืม ผมว่าเบลล่าโป๊ปเพราะว่าผมว่าคู่นี้เขาเหมาะกันดีนะ
อ่า
น่ารักแล้วก็เห็นเล่นละครด้วยกันแล้วก็น่ารักดีอ่า
อ่าค่ะ ค่ะคู่จิ้นฟินเวอร์หนึ่งไบร์ทวินสองซีนุนิวสามใบเฟิร์นนายสี่มุกเข้มห้าเบลล่าโป๊ปค่ะ
ไบร์ทวิน
เพราะอะไรคะ
ทำไมอ่ะ
สายวาย
อ่า
เฮ้ย พี่เป็นตัวแม่สายวายค่ะ
นี่สายอะไร
วาย
สายอะไร
วาย I love you
พี่ลูลูล่ะคะ
ขอโป๊ปกับเบลล่าแล้วกันค่ะ
อ่าเพราะอะไรคะ
เพราะว่าผู้ชายหล่อ
อ้าว
<laughs> แล้วก็เบลล่าก็ลองมาจากลูลูนิดนึง
เอาไป
เบลล่าเราจากลูลู
ใช่ค่ะ
ลูลูคือยืนหนึ่งจริง เรื่องความสวยเหรอ
<laughs> ชอบ <laughs> ชอบ ใช่
มั่นใจอ่ะ มั่นหน้า ยืนหนึ่งจริง
ค่ะพี่ตุ้มตามคู่จิ้นฟินเวอร์หนึ่งไบร์ทวินสองซีนุนิวสามใบเฟิร์นนายสี่มุกเข้มห้าเบลล่าโป๊ปค่ะ
อ๋ออ๋อรู้จักรู้จัก <chuckles> อุ้ย ขอเป็นใบเฟิร์นนายแล้วกันครับผมอ๋อน้องนายกับใบเฟิร์นใช่ไหมฮะ
อ่าเพราะอะไรคะ ใช่ค่ะ
เขาน่ารักดีนะครับคือเราดูหนังเขาด้วยอะไรเงี้ย Friend Zone ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะ
ก็ดูแล้วเราก็รู้สึกอินอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นนักแสดงที่ที่ผมแบบชื่นชมทั้งคู่อะไรเงี้ยครับต้องคู่นี้
ทั้งหมดเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเพียงเท่านั้นนะคะแล้วคุณผู้ชมล่ะเลือกให้ใครเป็นคู่จิ้นฟินเวอร์สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะแต่สำหรับวันนี้คู่จิ้นฟินเวอร์ตกเป็นของหนุ่มโป๊ปกับสาวเบลล่านั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าไม่ผิดโผจริงๆค่ะเพราะคู่นี้กระแสจิ้นเขาแรงมากๆแรงดีไม่มีตกเลยค่ะยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ข้างล่างนะคะแล้วก็ขอฝากรายการ Top Five ซุปตาด้วยค่ะมีทุกวันเสาร์เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปทาง Facebook Fanpage มาดามเม้าท์และก็ YouTube มาดาม Channel ค่ะแล้วก็ฝากติดตามข่าวสารมาดามเม้าท์ด้วยนะคะยังไงก็ฝากรายการ Top Five ซุปตาด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ